ก็ กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ วันนี้ จะมาสอนทำ quest ที่ค่อนข้างบ้าบอมาก คือมิฮโยมันคิดได้ไง ก็ผมเคยทำไปแล้วใน ID ลองนะ ก็ quest เกี่ยวกับ อะไรสักอย่างที่ผมจำไม่ได้แล้ว เพราะว่าทำตั้งแต่ชาติที่หนึ่งแล้ว ชาติตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้ว แล้วก็ ID หลักเนี่ยก็เพิ่งมาขึ้นเนาะ quest ก็ไม่รู้นะว่าเป็น quest ใหม่หรืออยู่มานานแล้ว แต่ผมคิดว่าอาจจะเป็น quest ใหม่นั่นแหละ เพราะว่าผมเคยไปดูในชื่อเสียงของหลี่เย่แล้วอะแล้วไม่เห็น quest นี้เลย ชื่อ quest อะไรก็จำไม่ได้ตอนนี้ เต็มปากเต็มคำจบฝีมือและ ทานที่ทำอาหารหน่อย ขนม <laughs> ใช้ได้เลยเหรอ เป็ดตุ๋น ไม่ เป็ดบัวธรรมดาเนี่ย ลูกชิ้นน้ำแดง ตุ๋นเนื้อปู กินได้หรือเปล่า อ่ะน่าจะกินได้เนี่ย ชวนมากินฟรี อ่ะ ต่อ หน้าหนาหน้าทุนหน้าด้านนั่นแหละ โอเคก็ชวนไปทาน ของฟรีนะ โต๊ะนู่นหน่อย นี่ไง แล้วเหมือนถ้าจำไม่ผิดก็ ไอคนที่มานั่งกินฟรีคนนี้เขาก็จะให้สูตรอาหารมา โอ้โห เข้าใจความรู้สึกเลยอะ ขอเลยพอใจ โอ้โหใครมันจะพอใจวะกินฟรีอะ จบไม่ทำน้ำแดงส่งจะ ก็แค่ไม่คิดตัวไหนเลยนะ โอเคก็เล่าให้นะ ไม่เคยมีมาก่อนด้วยเหรอวะ โอเค ก็ ในเควสนี้เราก็จะได้สูตรอาหาร ที่เป็นอาหาร4ดาวแล้วก็มีอะไร เป็นอาหารประเภทตีป่ะ น่าจะเป็นอาหารประเภทตีเนี่ย ต้องเก่งวิชาดาบ แปลกๆดีเนาะ อาหารที่ต้องเก่งวิชาดาบเนี่ย ก็คงต้องถึงมือเรานั่นแหละเนาะ ชิคเก้น อ่านถูกไหมเนี่ย น่าจะถูกนั่นแหละ ไข่ไก่กับ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น ชมพู่ใช่ไหมอย่างละหนึ่ง ไข่ไก่กับชมพู่เอาไปให้หรือว่าอะไรวะจำไม่ได้ แต่ที่รู้มันมีสิ่งที่ควรซ่อนมากเลย มิโฮโยคิดได้ไงไม่รู้วิธีนี้ เจออยู่แล้วอ๋อไม่ใช่ชมพู่กับ ดอกอะไรสักอย่าง เริ่มต้นยังไง เริ่มต้นยังไง ก็ ถึงเวลา อันนี้ที่ทุกคนอาจจะติดกันเลยนั่นก็คือหั่นเนื้อ ซึ่งวิธีหั่นเนื้อก็คือหั่นเนื้อเลยเว้ย ก็คือหั่นเนื้ออย่างนี้ อย่างนี้เลยเว้ย มิโฮโยเขาคิดได้ไงวะ ผมก็งงตอนแรกก็แบบ เขาคิดได้ไงวะเทน้ำลง เทน้ำลงแล้ว จุดไฟ ระเบิด <laughs> จุดไฟด้วยระเบิด คือตอนแรกผมงงคิดได้ไง ให้หั่นเนื้อ โดยการกดตีเอ้ยมันทำกระดาบใหญ่กับหอกได้ป่าวะ เฮ้ยยังไม่เคยลองเอ้ยใครที่ลองนะ ใครที่ลองทำแล้วอะ ก็หรือดาบใหญ่หรือหอกนะ ลองแล้วมันทำได้อะคือเอามาบอกกันด้วยเอ้ยอยากรู้ส่วนตัว แล้ว quest นี้ได้อะไรบ้างวะเนี่ย เอ๊ะว่าแต่มัน quest อะไรวะ <laughs> เย้ย ลืมดูชื่อ quest จะเขียนชื่อคลิปถูกไหม เย้ย เอาคุณ น่าจะจบตรงนี้อาหารที่ไม่มี ในโลก โอเคก็ quest อาหารที่ไม่มีในโลกนี้ เดี๋ยวใช่หรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมไปดูอีกทีหนึ่ง ก็จะได้ อาหาร ถูกไหม ขอไม่อ่านแล้วกัน เดี๋ยวเผื่ออ่านผิดนะ ก็หน้าตาก็เป็นอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยว ถ้าจะไม่ผิดโทฟูนี่มันเต้าหู้ไม่ใช่หรือไงแต่ในเมนูไม่มีเต้าหู้ไหมวะ เอาช่างมันแล้วกัน <laughs> ก็เป็น quest ที่ เหมือนแบบ มันจะน่าจะติดที่เดียวคือตรงหั่นเนื้อ ก็คือต้องกดตีเนื้อ คือตอนแรกผมใช้เวลาหาประมาณ20 นาทีไม่
塩を入れすぎた。
18-19 นาทีขอตีไป20เลยแล้วกัน ก็ <laughs> กว่าจะได้อันนี้เนาะ เดี๋ยวผมไปดูให้เดี๋ยวผมจะเช็ค อีกทีหนึ่งว่า ชื่อ quest มันคือชื่อ quest อะไรเดี๋ยวเขียนในปกคลิปให้ ก็ มันจริงก็เป็น quest ง่ายๆแหละ
ダメだ、
ได้เพราะมันเจมไหมก็น่าจะไม่ได้
塩を入れすぎた。
แป๊บนึง แต่กดทุกที่กระชาดิ ก็อีกประมาณ 2 วันนะ ถ้าไม่รวมวันนี้ ประมาณ 3 วัน ก็รวมวันนี้ด้วยเป็น 3 ไม่รวมวันนี้ก็เป็น 2 ประมาณ
ふむふむ。
เอ๊ะ ใช่หรือเปล่าวะ หรือผมละมือไปเองวะ ไม่รู้ น่าจะ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
塩を入れすぎた。
<laughs> โอเค ช่างมาแล้วกันอีกไม่นานละ อินาซุมะก็จะเข้า เราก็จะได้มีเรื่องวุ่นๆให้ทำกันอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว หันทางกล้องสิลูก สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบ บ๊ายบายครับ